สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ วัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นพระผงทำน้ำมนต์นะครับรูปไข่เล็กนะครับสีแดงนะครับ มาแนะนำกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโรท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับ เป็นที่เลื่อมใสนะครับ ของญาติโยมนะครับผม ท่านก็เป็นพระสายวัดป่านะครับ ลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นนะครับผม เราก็มาดูพระเนื้อผงของท่านเลยนะครับ เป็นรูปไข่นะครับผงเนื้อรูปไข่เล็กๆนะครับ ซึ่งแจกในงานวันเกิดหลวงปู่นะครับวันที่สามพฤษภาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มาร่วมทำบุญวันเกิดท่านนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นอักขระยันต์ท่านนะครับ นะครับ แล้วก็หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับอักขระยันต์นะครับ เป็นพระผงนะครับ ทำน้ำมนต์ของท่านนะครับ มหาสะท้อนนะครับ มหาคุ้มภัยมหาเมตตามหาโชคลาภค้าขายนะครับ อธิษฐานทำน้ำมนต์นะครับรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ตามอธิษฐานนะครับผม ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม อักขระยันต์สวยงามนะครับ ด้านหลังของพระผงนะครับ ครับทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับผม เราก็สามารถ นำไปทำน้ำมนต์ได้นะครับผม ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ซึ่งหลวงปู่ศรีมหาวิโรเองท่านได้ขอนะครับพลังอรหันต์นะครับพลังเหนือโลกนะครับ ซึ่งมีพุทธคุณสูงส่งมากเลยนะครับผม พระผงทำน้ำมนต์นะครับด้านหน้านะครับ เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ออกแบบอยู่ตรงกลางนะครับ ซ้ายขวานะครับมีอักขระยันต์นะครับ อักขระยันต์ด้านด้านด้านขวาท่านก็ อักขระยันต์ สิกนะครับซ้ายก็ขีนะครับสิกขีนะครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ อยู่ด้านหน้า พระเนื้อผงรูปไข่นะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหานะครับก็ว่า เกิดพุทธคุณโดยปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อเรานำไปอธิษฐานทำน้ำมนต์นะครับ คือหลวงปู่ท่านก็ได้ ขอนะครับพลังอรหันต์นะครับพลังเหนือโลกนะครับ ซึ่งมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งครับที่มีการจัดสร้างที่ดีนะครับ ครับ อธิษฐานจิตดีนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้นะครับนำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับเพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ จะได้เช่าบูชาถูกนะครับของดีราคาถูกครับ สำหรับ พระผงทำน้ำมนต์นะครับของหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดปาฏิหาริย์ครับผม เมื่อนำมาบูชาเป็นสิริมงคล ความเชื่อความศรัทธานะครับของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันต่างจิตต่างใจนะครับ เราไม่ว่ากันเอาที่สบายใจนะครับผม ก็ซึ่งด้านหน้าก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ พระผงทำน้ำมนต์หลวงปู่ศรีมหาวิโรวัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีนะครับ พระที่มีวิชาอาคมนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับในความเคารพศรัทธาในตัวท่านนะครับ สวยงามครับชัดเจนนะครับผม อักขระยันต์ด้านหลังท่านครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันทาง Facebook เพจร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับด้านข้างนะครับพระเนื้อผงของท่านนะครับ พระเนื้อผงทำน้ำมนต์นะครับรูปไข่เล็กสีแดงนะครับ พิมพ์ณมหาเศรษฐีนะครับ ซึ่งออกแจกในงานวันเกิดหลวงปู่สามพฤษภาคมนะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ มีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับผม ด้านหน้าสวยงามครับ เป็นพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ซึ่งหลวงปู่ศรีได้ได้ขอนะครับ พลังอรหันต์นะครับ พลังเหนือโลกนะครับ มีพุทธคุณสูงส่งมากเลยนะครับ สวยงามครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวพระนะครับ ด้านหลังครับ เป็นรูปไข่เล็กๆนะครับ รูปไข่เล็กๆสีแดงนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ พระผงทำน้ำมนต์ของท่านนะครับ สำหรับหลวงปู่ศรีนะครับ ท่านก็ได้มรณภาพนะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ซึ่งอายุท่านตอนนั้นนะครับ ก็ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ หกสิบหก พรรษานะครับผม ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้เผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโร วัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระดีพระดังอีกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังอยู่แล้วครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การความเคารพศรัทธาในตัวท่านนะครับ นี้เป็นพระผงทำน้ำมนต์นะครับ รูปไข่เล็กนะครับ เนื้อสีแดงนะครับ ของท่านนะครับนำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับ ของดีนะครับ พุทธคุณดีนะครับ เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ จะได้หยิบเช่าบูชาถูกนะครับผม พุทธคุณสุดยอดนะครับ ซึ่งหลวงปู่ศรีท่านก็ได้นะครับ ขอนะครับ พลังอรหันต์พลังเหนือโลกนะครับ พุทธคุณสูงส่งมากนะครับ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับผม ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ